สวัสดีครับ อยู่กับผมบอสดีเดย์ครับ อยู่กันที่นี่ที่เดิมเลยที่รถดีเดย์ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรี วันนี้นะครับมาชี้แจงด่วนๆเลย โปรเดือน เก้า กันยายนนี้นะครับผมออกรถเดือนนี้นะครับ เดือน เก้า นี้รับฟรีเลยเงินกลับบ้าน หมื่นห้าพัน บาท ไม่ต้องมีเครดิต ไม่ต้องผ่อนอะไรมา ติดแท็กซิ่งก็ออกได้ออกง่ายนะครับผมเพียงคุณไว้ใจเราถือเอกสารเข้ามาเลยครับ ฟรีจัดฟรีจองฟรีโอนฟรีภาษีพรบส่วนใครมีเครดิตนะครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้ใครมีเครดิตเคยผ่อนบัตรเครดิตผ่อนมอเตอร์ไซค์ผ่อนรถผ่อนตู้เย็นผ่อนทีวีนะครับออกได้เลยนะครับผมผมช่วยผ่อนทันทีเลย สองหมื่น บาทนะครับพี่ๆเอาไปใช้ได้เลยออกรถฟรีดาวน์แล้วยังได้เงินช่วยผ่อนช่วยดาวน์มีเงินกลับบ้านครบๆเลยนะครับวันนี้ส่วนใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมเราใช้โปรโมชั่นเดียวกันทั่วไทยเลยนะครับวันนี้เพียงพี่โทรมาเลยนะครับหรือว่า add ไลน์มาที่ at sign รถดีเดย์นะครับข้างล่างนี้ at sign R O D D D A Y นะครับหรือใครไม่เล่นไลน์เนี่ยสามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับเรามีทีมงานคอยรับสายพี่ๆยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไว้ด้วยห้ามพลาดนะครับกดติดตามมาด้วยจะได้ไม่พลาดรถดีๆและโปรโมชั่นสวยๆรถของเรามีเลือกมากมายนะครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับที่สำคัญตู้ทึบเนี่ยเราลงเล่นพี่ๆแล้วเรียบร้อยอุปกรณ์ครบครันแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวนะครับรถดีตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีอย่าลืมติดต่อมานะครับ